กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ท่านอาจารย์นครน้อยนะครับ ท่านอาจารย์ดร.พลวัฒน์ประภัสทองนะครับ ท่านศิลปิน ท่านวิทยากร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในนามของกระทรวงวัฒนธรรมก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ ทาง จังหวัดเชียงรายนะครับโดยเฉพาะวันนี้ต้องขอบคุณเป็นพิเศษคือท่านอาจารย์นครพงน้อยนะครับที่กรุณาให้สถานที่ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทางศิลปินไม่ว่าจะเป็นทาง ศิลปินจาก ครัวศิลปะหรือศิลปินอื่นๆที่มาร่วมงานในวันนี้รวมทั้งนักเรียนนักศึกษาและก็ผู้สนใจทั้งที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้หรือผ่านระบบออนไลน์ที่สนใจที่จะร่วมกิจกรรมทางวิชาการในวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตกล่าวถึงที่มาที่ไปและก็เรื่องของการจัดงาน Thailand Biennale ที่จังหวัดเชียงรายซึ่งจะเริ่มขึ้น ในปีนี้เป็นการสร้างความพร้อมเตรียมการจัดงานแต่ว่ากิจกรรมจริงๆจะเริ่มในเดือนธันวาคมนะครับประมาณวันที่ 9 ธันวาคม 2566 ถึงเดือนเมษายน 2567 ระยะเวลาอยู่ประมาณ 5 เดือนด้วยกัน รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมได้เล็งเห็นว่า ทุนทางวัฒนธรรมที่มีอยู่นั้นไม่ว่าจะเป็น ด้านศิลปะด้านวัฒนธรรมหรือด้านอื่นๆรวมถึงเรื่องของประวัติศาสตร์และความหลากหลายของศิลปะของเมืองเชียงราย ถือเป็นจุดแข็งและเป็นศักยภาพที่เชียงรายสามารถที่จะจัดงานระดับนานาชาติได้ เราจัดงานนานาชาติที่เรียกว่า Thailand Biennale มาแล้ว2 ครั้ง ครั้งแรกเราจัดที่จังหวัดกระบี่เมื่อปี 2018 ครั้งนั้นเป็นการจัดการเริ่มแรกของประเทศไทยที่จัดงานศิลปะระดับนานาชาติ ครั้งต่อมาเราก็กะว่าจะจัดสัก 2 ปีครั้งตามชื่อเบนาเล่ แต่ด้วยสถานการณ์ของโควิดก็เลยทำให้มีการเลื่อนงานออกมา ก็จัดที่นครราชสีมาโคราชเมื่อปีที่แล้ว และครั้งนี้เมืองศิลปะเมืองลำดับที่ 3 ของประเทศไทยก็คือกระบี่โคราชและก็เชียงรายก็จะรับเป็นเจ้าภาพในการจัดครั้งที่ 3 นะครับซึ่งอย่างที่นำเรียนไปแล้วว่าเชียงรายนั้นความเข้มแข็งของศิลปะวัฒนธรรมและศิลปิน คือจุดแข็งสำคัญ และในขณะเดียวกันเชียงรายเป็นเมืองท่องเที่ยว ที่ได้รับ การรู้จักได้รับการยอมรับทั้งในและต่างประเทศอยู่แล้ว ถ้าเราสามารถเชื่อมงานศิลปะให้เป็นงานนานาชาติ จะเป็นหมุดหมายสำคัญของการขับเคลื่อนงานศิลปะของประเทศไทย ในเวทีนานาชาติ และเป็นโอกาสของคนเชียงราย ของชาวเชียงราย ของพี่น้องประชาชนและศิลปินทุกท่าน รวมถึง หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนต่างๆ จะได้ร่วมมือในการจัดงานครั้งนี้ เพื่อให้ประสบความสำเร็จ และก็ได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้น กระทรวงวัฒนธรรมตอนนี้เราปรับบทบาทจากเดิม เราเป็นกระทรวงสังคมทำเรื่องสังคมเป็นหลัก แต่ตั้งแต่ปีหน้าเป็นปีที่แล้วเป็นต้นมานะครับ เราได้ปรับบทบาทของตัวเองว่า ทุกประเทศทั่วโลกนั้น เน้นเรื่องของการต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม เพื่อสร้างเศรษฐกิจ ฉะนั้นในบทบาทของกระทรวงก็จะทำสองบทบาท บทบาทแรกคือการสร้างสรรค์สังคมที่น่าอยู่ สังคมสันติสุข สังคมสันติภาพที่เราอยู่ร่วมกันด้วยความหลากหลาย ด้วยความเข้าใจ ด้วยความเป็นมิตร ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่สำคัญของสังคมไทยที่ดีงามอยู่แล้ว เราจะทำต่อไป ในขณะเดียวกันเราจะเริ่มบทบาทใหม่ที่มีความเข้มแข็งขึ้น คือเอาวัฒนธรรมเอาศิลปะมาต่อยอดให้เป็นสินค้า เป็นบริการ และเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซึ่งเชียงรายถือเป็นต้นแบบที่ดีในการทำเรื่องนี้ และจังหวัดเองก็มีความพร้อม ฉะนั้นการขับเคลื่อน งานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติครั้งนี้ เป็น แนวทางสำคัญที่จะเป็นต้นแบบในการจัดงานระดับนานาชาติในครั้งต่อๆไปของกระทรวงและจังหวัดอื่นๆด้วย การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นเหมือนการสร้างการรับรู้ ในขณะเดียวกันก็สร้างการมีส่วนร่วม สร้างความเป็นเจ้าของเรามาร่วมคิดร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ด้วยกัน ในนามของกระทรวงวัฒนธรรมผมเชื่อมั่นว่า ศิลปินหรือว่าพี่น้องประชาชน หรือหน่วยงานภาครัฐเอกชนเนี่ย มีความตั้งใจตั้งตารอ และจะร่วมมือร่วมใจในการทำงานครั้งนี้ให้สำเร็จด้วยดีอยู่แล้ว กระทรวงในฐานะหน่วยงานส่งเสริมสนับสนุน ยินดีที่จะร่วมมือและก็ ก้าวมาเป็นส่วนหนึ่งของการบริการให้เกิดความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น อย่างที่อาจารย์พลวัฒน์ได้พูดถึงนะครับว่าการสร้างการรับรู้ไม่ใช่แค่การเสวนาทางวิจารณ์ หรือว่าการจัดการกิจกรรมทางศึกษาครั้งนี้กับเดือนธันวา2ครั้งเท่านั้น แต่เราจะเริ่มเรื่องของกระบวนการสร้างการรับรู้ สร้างการมีร่วมอย่างต่อเนื่อง และก็จะเกิดขึ้นด้วย กิจกรรมหลากหลาย เราเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดว่าทุกคนได้มีโอกาสรับรู้ แล้วรู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไร จะร่วมมือกันอย่างไร จะทำให้การจัดงานมีความพร้อมมากขึ้น ในขณะเดียวกันทางผอ.ฝ่ายศิลป์คือท่านพี่เจี๊ยบนะครับท่านกิตยาและก็คุณอังกฤษซึ่งเป็นทีมภัทรลักษณ์และก็คุณมนุพรหรือคุณแอ๊ะนะครับ ก็ได้นำพาศิลปินที่มีชื่อเสียงทั้งในและต่างประเทศลงพื้นที่มาศึกษาข้อมูลมาเรียนรู้ว่า ความโดดเด่นทั้งประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมและธรรมชาติของเชียงรายคือเสน่ห์ที่ดีงามอยู่แล้วจะเติมเต็มงานศิลปะอย่างไร เพื่อให้เกิดความน่าสนใจ ในขณะเดียวกันในช่วงการจัดงานเนี่ย เราเชื่อมั่นว่าทางหอการค้า ทางสมาคมการท่องเที่ยวรวมทั้งทางอุตสาหกรรมและทางจังหวัดได้ประมาณการไว้แล้วว่า ถ้าจัดงาน Thailand Biennale ที่เชียงรายอยู่ประมาณสัก5 เดือนเนี่ย จะเกิดการท่องเที่ยวเกิดการเดินทางไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือคนสนใจมาเที่ยวงานที่เชียงรายเนี่ยรวมถึงจังหวัดที่อยู่ละแวกใกล้เคียงกันพะเยาแพร่น่านในกลุ่มภาคเหนือตอนบนเนี่ยไม่น้อยกว่า5 ล้านคนครับ ในจำนวน5 ล้านคนเนี่ยเขาไม่ได้มาเฉยๆ นอกจากเขามาดูงานศิลปะแล้วเขาต้องมาจับจ่ายใช้สอยมากินมาพักมาเที่ยว มาซื้อสินค้ามาดูกิจกรรมและไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับทีมงานมากับครอบครัวมากับญาติพี่น้องมากับเพื่อนจะทำให้เกิดกระแสหมุนเวียนในเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียงประมาณการคร่าวๆไม่น้อยกว่า 30,000 ล้านบาท นั่นคือโอกาสทางเศรษฐกิจ แต่โอกาสทางสังคมก็คือว่าเราได้มีโอกาสเสนองานศิลปะเสนอศักยภาพของศิลปินและความดีงามด้านศิลปะวัฒนธรรมหรือด้านอื่นๆที่เราอยากให้คนอื่นรับรู้ผ่านกิจกรรม Thailand Biennale นี้ได้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางวิทยากรนะครับที่กรุณาให้เกียรติมาในวันนี้นะครับ แล้วก็เรื่องอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ การช่วยกันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพื่อให้การเตรียมการและการดำเนินงานนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและก็สร้างการรับรู้ให้มากที่สุด ท้ายที่สุดนี้ผมเชื่อมั่นว่า ด้วยความดีงามความร่วมมือร่วมใจของชาวเชียงรายเราจะเป็นเจ้าภาพเราจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับผู้มาเยือนในขณะเดียวกันก็จะสื่อสารสิ่งดีงามถึงคนที่มาเยี่ยมเยือนไม่ว่าจะเป็นเดินทางมาเองหรือผ่านช่องทางการสื่อสารใดๆก็ตามเพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีงามและท้ายที่สุดแล้วจะนำไปสู่เรื่องของการสร้างเศรษฐกิจ เราประมาณการว่าผู้ประกอบการที่ได้ประโยชน์นี้ครับไม่น้อยกว่า 1,000 รายที่ได้ประโยชน์จากการจัดงานในครั้งนี้ในขณะเดียวกันเมื่อศิลปินหรือว่านักท่องเที่ยวเดินทางไปชุมชนต่างๆก็จะเกิดการเรียนรู้เกิดความเข้าใจและเกิดการจับจ่ายใช้สอยเกิดหมุนเวียนในชุมชนต่างๆด้วย นะครับก็ โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนอีกครั้งหนึ่งและก็เชื่อมั่นว่าชาวเชียงรายและทุกท่านนะครับที่ดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ คงจะ เห็นโอกาสนี้ในการที่ใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด ท้ายที่สุดแล้วนะครับ เรามีศิลปินที่ดำเนินการเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นช่วงแรกที่เราคิดงานด้วยกันตอนการเตรียมการเป็นเจ้าภาพ ท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพัฒน์และศิลปินในเครือข่ายของเมืองเชียงรายทุกท่านเนี่ยได้ร่วมมือร่วมใจกันทำงานอย่างดียิ่ง ซึ่งท่านปลัดกระทรวง ท่านรัฐมนตรีเองก็ได้ฝากขอบคุณผ่านผมมาถึงทางท่านอาจารย์ทุกท่าน และทางเครือข่ายในพื้นที่ว่าเราจะเดินต่อไปด้วยกัน เพื่อให้เมืองเชียงรายเป็นเมืองแห่งศิลปะที่ได้รับการยอมรับทั้งในและต่างประเทศครับ โอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ